สวัสดีครับ แล้วนี้ครับเราก็อยู่กันในงาน Suzuki Burgman Fest รวมพลคนสาดกระสุน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปยิงปืนนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะอยากยิงเป้าสองเป้าเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนครับ จะสาดให้กระจายเลย สาดกระสุนหรือสาดอะไรดี
สะใจพี่ได้ไหมคะ
Feeling ในการขับขี่ผมว่า ดีครับ เวลาเข้าโค้งหรือว่าเวลารถติดๆจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาในการ ขับขี่เลย ผมใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน พาลูกไปส่งโรงเรียน รับกลับแล้วก็จ่ายกับข้าวเงี้ยผมว่า ดี
ความรู้สึกนะครับหลังจากสัมผัสวันแรกเลยที่ขี่นะครับ อัตราเร่งดีมากครับ ช่วงล่างนี้ดีมากครับ แล้วก็ ระบบเบรก มั่นใจครับ ปลอดภัยทุกการขับขี่
เป็นรถนำเข้า ทั้งคันจากญี่ปุ่น แล้วที่พิเศษก็คือช่วงล่าง โช้ค monolink เนี่ยผมชอบมาก นุ่มนวลเวลาขี่ปลอดภัย ตัดสินใจถูกครับที่มาขี่ Burgman เพราะว่าตอนแรกก่อนจะซื้อก็ตัดสินใจมอง หลาย ๆ ค่ายอยู่ แต่ ถูกใจตัว Burgman นี่มาก ตัดสินใจได้ปั๊บผมซื้อเลย
รู้สึกดีใจครับภูมิใจครับช่วงล่างดี อันนี้ดีมากๆช่วงล่างดีนะครับเจอคอสะพานแล้วก็แบบ ไม่โดดไม่เด้งไม่ต้องอะไรก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับก็ รู้สึกว่าผมว่าช่วงล่างอันนี้เป็นที่สุดของ ท่านในเลเวลนี้นะผมว่า Burgman น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวครับผมก็ลองดูเลือกรถ motorcycle ให้เหมาะกับพฤติกรรมการขี่ของตัวเองแล้วกันนะครับ
เราพร้อมที่จะไปสาดกระสุนกันแล้วครับ
คือใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่นะฮะ ผมขอยืนยันครับว่า Suzuki Burgman 400 ตัวนี้ คุ้มค่ามากฮะ ใช้ได้ คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ประหยัด รับรองครับว่าใช้แล้วคุ้มฮะ
ลองแวะใจลองมา ลองขี่รุ่นนี้ดู คุณจะชอบเหมือนกับผม
ซื้อเลยครับ ไม่ต้องหาข้อมูลแล้วผมลองให้เรียบร้อยแล้วครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองหาศูนย์บริการ Suzuki ใกล้บ้าน ท่านนะครับ ไปลองขับขี่นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองขี่ แล้วคุณก็จะรู้เองว่า มันเป็นยังไง มาเป็นเพื่อน Burgman 400 ด้วยกันนะครับ